อาจารย์หญิงมั่น
Oh my god.
อะไรของเอง แพ้ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันจะให้คาถาผัวรักผัวหลงเองอยากได้หรือเปล่า เองฟังช้าดีๆ โอ้แม่อาจารย์ลืมสอน โอ้แม่อาจารย์สอนเรื่องไวๆ โอ้ไม่ให้การบ้าน โอ้ให้อาจารย์รักใคร โอ้ให้ข้อสอบง่ายๆ โอ้
อาจารย์ต้องมาแบนได้ดีมันเป็นทำไมทีมนะคะอาจารย์เอาไมค์กันนะ
เออทีนี้ทีนี้เจ้าตั้งใจตั้งใจฟังดีๆอีแทน อันนี้จริงๆแล้วคาถาผัวรักผัวหลงเอาไปใช้ได้ก็ได้นะ โอ้ให้ช้างลืมโค้ง โอ้ ให้โค้งลืมไผ่ โอ้ ให้มันเร่าร้อน โอ้ ให้มันรักใคร โอ้ ให้มันอยู่ไม่ได้ โอ้ เพียง
ช่วยไม่ได้